สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้ว วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนั่นก็คือ การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ มันเป็นอย่างไรนะเรื่องนี้ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอจากสสวทกันก่อน เราจะได้รับความรู้ค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูทรายอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการวัดความยาวของสิ่งต่างๆ โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันค่ะ จุดประสงค์ นักเรียนสามารถวัดความยาวของสิ่งต่างๆ โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้มีใครชอบกินไอศครีมเหมือนครูทรายไหมคะ เมื่อเรากินไอศครีมหมดแล้ว เราก็จะได้อะไรออกมาคะ ถูกต้องค่ะ เมื่อเรากินไอศครีมหมดแล้ว เราก็จะได้เจ้าสิ่งนี้ นั่นก็คือไม้ไอศครีมนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้ครูทรายก็ต้องการที่จะทราบว่าไม้ไอศครีม 1 อันมีความยาวเท่าไหร่กันนะ โดยครูทรายก็จะเริ่มวัดความยาวของเจ้าไม้ไอศครีมของเราด้วยสิ่งนี้ค่ะ ครูทรายจะวัดความยาวของไม้ไอศครีมของเราด้วยลวดหนีบกระดาษ ซึ่งอันดับแรกเรามาสังเกตกันก่อนนะคะ ว่าลวดหนีบกระดาษของเราแต่ละอันเนี่ยมันยาวเท่ากันหรือไม่ เมื่อวางลวดหนีบกระดาษให้ปลายข้างหนึ่งตรงกันแบบนี้ก็จะได้ว่าลวดหนีบกระดาษของเรายาวเท่ากันทุกอันเลยนะคะ ต่อไปครูทรายจะเริ่มวัดความยาวของไม้ไอศครีมของเรากันเลยค่ะ ครูจะเริ่มวัดความยาวของไม้ไอศครีม โดยวางลวดหนีบกระดาษเอาไว้ให้ตรงกับปลายข้างหนึ่งของไม้ไอศครีม แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะวางอันต่อไปได้เลย เมื่อครูวางลวดหนีบกระดาษให้ตรงกันกับปลายข้างหนึ่งของไม้ไอศครีม และวางต่อกันไปเรื่อยๆ จนไปถึงปลายอีกข้างหนึ่งของไม้ไอศครีมแบบนี้ ก็จะได้ว่าไม้ไอศครีม 1 อัน ยาวเท่ากับลวดหนีบกระดาษ 4 อันค่ะ แล้วถ้าครูทรายกำหนดให้ลวดหนีบกระดาษ 1 อัน แทนความยาว 1 หน่วย ก็จะได้ว่าไม้ไอศครีมของเรายาว 4 หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปครูก็ต้องการที่จะวัดความยาวของกาวแท่งนี้ด้วยยางลบค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะคะ ว่าครูจะสามารถใช้ยางลบก้อนไหนในการวัดความยาวครั้งนี้ได้บ้าง ก้อนที่ไม่สามารถใช้ได้ค่ะ มีก้อนไหนบ้างคะ ถูกต้องค่ะ ยางลบก้อนนี้ไม่สามารถใช้ได้ค่ะ ก้อนนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เพราะว่ายางลบ2ก้อนนี้มีความยาวไม่เท่ากับยางลบก้อนที่เหลือนั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามาเริ่มวัดกันเลยนะคะ ครูจะเริ่มโดยการนำยางลบมาวางให้ตรงกับปลายข้างหนึ่งของกาวแท่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะนำยางลบมาวางต่อกันไปเรื่อยๆ เมื่อวางยางลบให้ไปตรงกับปลายอีกข้างหนึ่งของกาวแท่งแบบนี้แล้ว ก็จะได้ว่ากาวแท่งยาวเท่ากับยางลบ3ก้อนนั่นเองค่ะ หรือเมื่อครูกำหนดให้ยางลบ1ก้อนแทนความยาว1หน่วย ก็จะได้ว่ากาวแท่งยาวเท่ากับ3หน่วยนั่นเองค่ะ ถ้าครูต้องการวัดความยาวของกล่องดินสอดังภาพนี้ ด้วยแถบกระดาษสีเหลือง โดยครูกำหนดให้แถบกระดาษสีเหลืองแทนความยาว1หน่วย นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าแถบกระดาษสีเหลืองที่ครูใช้มีความยาวเป็นอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ แถบกระดาษสีเหลืองยาวเท่ากันทุกอันเลยค่ะ ต่อไปครูจะเริ่มวัดความยาว โดยครูจะวางแถบกระดาษสีเหลืองเอาไว้ ให้ตรงกับปลายข้างหนึ่งของกล่องดินสอแบบนี้นะคะ ครูจะได้ว่ากล่องดินสอนี้มีความยาว 1 2 3 4 5 กล่องดินสอยาว 5 หน่วยค่ะ ต่อไปถ้าครูต้องการวัดความยาวของกล่องสีน้ำดังภาพนี้ค่ะ ครูกำหนดให้แถบกระดาษสีเหลืองแทนความยาว 1 หน่วย โดยครูจะเริ่มวัดความยาวของกล่องสีน้ำด้วยการนำเอาแถบกระดาษสีเหลืองไปวางให้ตรงกับปลายข้างหนึ่งของกล่องสีน้ำแบบนี้ค่ะ จะได้ว่ากล่องสีน้ำของเรายาว 1 2 3 4 5 6 กล่องสีน้ำยาว 6 หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการวัดความสูง โดยการใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันบ้างนะคะ เราจะทำคล้ายกับตอนที่เราวัดความยาวเลยค่ะ โดยครูจะให้นักเรียนช่วยกันบอกความสูงของเพื่อน4คนนี้นะคะ ครูกำหนดให้แถบสีฟ้าแทนความสูง 1 หน่วยค่ะ คนแรกแตง แตงสูงกี่หน่วยคะ เก่งมากค่ะ แตงสูง 1 2 3 4 แตงสูง 4 หน่วยค่ะ คนต่อไปต่ายสูงกี่หน่วยคะ 1 2 3 4 5 6 ต่ายสูง 6 หน่วยค่ะ คนต่อไป โต้ง โต้งสูงกี่หน่วยคะ 1 2 3 โต้งสูง 3 หน่วยค่ะ และคนสุดท้ายตาม ตามสูงเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 ตามสูง 4 หน่วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนเนี่ยฝึกวัดความยาวและความสูง โดยใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันดูบ้างนะคะ โดยครูจะมีภาพสิ่งของและหน่วยวัดให้นักเรียนบอกความยาวหรือความสูงค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ครูมีรถไฟดังภาพต่อไปนี้ค่ะ รถไฟหมียาวกี่หน่วยคะ เก่งมากค่ะ รถไฟหมียาว 1 2 3 4 5 6 รถไฟหมียาว 6 หน่วยค่ะ ต่อไป รถไฟช้าง รถไฟช้างยาวกี่หน่วยคะ เก่งมากค่ะ รถไฟช้างยาว 1 2 3 4 5 รถไฟช้างยาว 5 หน่วยค่ะ ข้อต่อไป รถไฟเสือยาวกี่หน่วยคะ เก่งมากค่ะ รถไฟเสือยาว 1 2 3 4 5 6 7 รถไฟเสือยาว 7 หน่วยค่ะ และข้อสุดท้าย รถไฟสิงโตยาวกี่หน่วยคะ รถไฟสิงโตยาว 1 2 3 4 5 รถไฟสิงโตยาว 5 หน่วยค่ะ ข้อต่อไปเราจะฝึกการวัดความสูงโดยใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันดูบ้างนะคะ โดยครูมีตึกดังภาพต่อไปนี้ค่ะ ตึก A สูงกี่หน่วยคะ ตึก A สูง 1 2 3 4 5 ตึก A สูง 5 หน่วยค่ะ ต่อไปตึก B สูงกี่หน่วยคะ เก่งมากค่ะ ตึก B สูง 1 2 3 4 5 6 7 ตึก B สูง 7 หน่วยค่ะ ข้อต่อไปตึก C สูงกี่หน่วยคะ ถูกต้องค่ะ ตึก C สูง 1 2 3 4 5 ตึก C สูง 5 หน่วยค่ะ และสุดท้ายตึก D สูงกี่หน่วยคะ ใช่แล้วค่ะ ตึก D สูง 1 2 3 4 ตึก D สูง 4 หน่วยค่ะ ตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ นักเรียนของครูเก่งกันมากๆเลยค่ะ ถ้ารู้แบบนี้แล้วเรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้กันเลยนะคะ การวัดความยาวหรือความสูง อาจใช้สิ่งต่างๆที่มีความยาวเท่ากัน มาเป็นหน่วยวัด ซึ่งเป็นหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ และการวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆทำได้โดยวัดจากปลายข้างหนึ่งไปยังปลายอีกข้างหนึ่งของสิ่งนั้นๆนั่นเองค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนักเรียนก็สามารถที่จะทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม เพื่อฝึกฝนให้ตัวเองเก่งขึ้นไปอีกได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูทรายได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ได้รับความรู้กันแล้วก็ถึงเวลาการทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดที่ 11.2 หน้าที่ 74 นะคะ การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนั่นเอง ข้อที่ 1 เขาให้เราเติมคำตอบ จากคลิปเขากำหนดให้ 1 ลวด 1 อันใช่ไหมคะ แทนความยาว 1 หน่วยนั่นเอง แล้วเรามาดูไม้ตีกอล์ฟของเรายาวกี่หน่วย เด็กๆก็นับจำนวนลวดได้เลย ความยาวของไม้ตีกอล์ฟ 1 2 3 4 5 6 6 หน่วยนั่นเอง ไม้แบดมินตันล่ะคะ เด็กๆต้องดูนะว่าความยาวปลายของมันอยู่ที่จำนวนลวดกี่อัน อย่างเช่นแบดมินตันก็นับเลย 1 2 3 4 มันอยู่ที่ 4 ใช่ไหมคะ ก็คือ 4 หน่วยนั่นเอง ไม้ปิงปองล่ะลูก 1 2 ก็คือ 2 หน่วย ไม้เทนนิสล่ะคะ 1 2 3 4 ไม้เทนนิสกับไม้ แบดมินตันเท่ากันเลย 4 หน่วย แล้วเขาถามว่าอะไรที่ยาวที่สุด อะไรนะ ไม้ตีกอล์ฟนั่นเอง เพราะว่ายาว 6 หน่วย อะไรสั้นที่สุดคะ ไม้ปิงปอง เพราะว่ายาว 2 หน่วยนั่นเอง และเมื่อสักครู่เราดูกันไปแล้วว่าไม้แบดมินตันกับไม้เทนนิสมันยาวเท่ากันก็คือ 4 หน่วยนั่นเองค่ะ อย่างข้อ 2 ในหน้า 75 นะคะ เติมคำตอบเขากำหนดให้แถบกระดาษสีขาวแทนความยาว 1 หน่วย ก็ทำเหมือนกับหน้า 74 ที่ผ่านมาเลย เราก็ตอบคำถามทัพพียาวกี่หน่วยเด็กๆดู ปลายทัพพียาวกี่หน่วยนับแถบกระดาษเลยค่ะ 1 2 3 4 ทัพพีก็ยาว 4 หน่วย ข้ออื่นๆ เด็กๆเติมคำตอบเองให้ครบเลยนะคะ ต่อไปหน้า 76 กำหนดให้แถบกระดาษสีขาวแนวตั้งแทนความสูง 1 หน่วย เรามาดูความสูงกันบ้าง อย่างเช่นโคมไฟกอสูงเท่าไหร่ เราก็นับแถบกระดาษเลย 1 2 3 4 โคมไฟกอก็สูง 4 หน่วยนั่นเอง เด็กๆก็หาคำตอบให้ครบเลยนะคะ ทำการบ้านให้ครบจน 3 หน้าเลย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ